ผมเรียกบึงกระซิบ
บึงกระซิบ
บึงตะโกน
ครับ
<laughs> เอาละฮะนิ่งแล้วครับตอนนี้ เที่ยวแรกครับในการแข่งขันครับ ยอดนาวาเรือจากบึงนารางพิจิตรครับ พร้อมแล้วฮะ เป็น พัด ออกมาแล้วคุณผู้ชมกันในเที่ยวแรกของการชิงชนะเลิศในประเภทครับ
ออกมาแล้วครับ
เมื่อกรรมการยิงปืนขึ้นฟ้าสะบัดธงลงแล้วออกมาที่จะไม่ได้คนจะไม่จะกระโดดไม่ใช่โมถ้าโมแล้วทำการกระถือเป็นการไทยเรือบอกว่าชิงชนะเลิศลองน้ำแดงเรือยอดนาวายอดนาวายอดนาวาจากพิจิตรเรือเสียดังไม่ใช่เสียแดงบอกว่าไฟแรงจะดีจะดีรับปลอดภัยมาเลยเจอกับเรือยะโสธรในนามของผมแม่ ในนามของเจ้าแม่บอกว่าเรือดีไม่ว่าเจ้าแม่เจ้าแม่สีสองเมืองไม่ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้จากคนซัดขึ้นมาปาปูอยู่ไม่ได้บอกว่าเจอที่ไผ่แค่การกันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงยอดนาวาทำท่าจะแซงจะแซงได้หรือไม่ได้
ดูชั่วไหนขณะนี้ตามสายตาผ่านประมาณสักสองร้อยห้าสิบเมตรจากคนจากไอจากคนจากอัดจากคนจากฟัดดูที่ในน้ำในน้ำยอดตะวันเรือนี้จากจังหวัดพิจิตรเลยไล่บนขึ้นมาไล่บนขึ้นมากดไม่ผายจะตีไหลจะแสงได้ไหมจะแสงได้ไหมเจ้าแม่สีสองเมืองเจ้าแม่สีสองเมืองเรือนี้จากจังหวัดยโสธรไล่กดกดไม่ผายตีไหลจะแสงจะแสงได้หรือไม่ได้
แสงได้หรือไม่ได้แสงเหนือพิจิตรได้หรือไม่ได้ขนาดนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างตันต่างคนต่างเบียดต่างวิยอดแล้วว่าจากจังหวัดพิจิตรเจ้าไม่ท้อไม่แพ้ยาโสธรสองสองมือสี่แรงแสงที่จะทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่รู้ตอนนี้บังไฟพญานาคจุดแล้วแต่ว่าจุดจะทันหรือไม่ผมว่ายอดไปเกียร์สามบทเกียร์สี่กระชากนำริ้วมาแล้วในนามของนาวา
โอ้ เฮโลนั่นแหละพาเมืองน้ำแดงเรือนี้มีกันมายอดเอาไว้แสงนี้ นี่โอ้แสงนี้
มา
ขับเคี่ยวกันตลอดเลยทีเดียวนะเสียงดังกึกก้องนะครับสำหรับผู้ชมที่เชียร์อยู่นะฮะ
<laughs> ไม่ได้หายใจหายคอท่านผู้ชม
ครับ